สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Vanguard นะครับและเราจะมาเทียบ trait Monarch กับ trait Dead Eye กันสำหรับตัวละคร Ice Queen หรือลูเคียในร่าง Vanguard นั่นเองนะครับ เพราะว่าเห็นหลายๆคนถามกันเอ้ยมันมี passive อันสุดท้ายที่พี่เคยบอกไว้ว่ามันไม่ต้องมี Monarch ก็ได้มัน Dead Eye ดีกว่าไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันแตกต่างกันยังไง แล้วก็ใครที่สนใจ AFK นะครับว่าจะเป็นห้องกาลเวลาหรือว่าฟาร์มกล่องของขวัญนะครับ ตอนนี้เรารับอยู่นั่นเองนะครับ รับยันการันตีลูเคียเลยนะทักเข้ามาที่ Fanpage Imfrom3times ได้เลยนะครับ เรามาทำความเข้าใจกับมันก่อนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับในส่วนของตัวละครที่เป็นลูเคียนะครับหาได้จากตู้ Winter อันนี้ทุกคนน่าจะเห็นรีวิวกันไปแล้ว แล้วมันมี skill สดกดตัวนี้อยู่นะครับ Frozen World นะ บอกไว้ก่อนนะครับว่าข้อดีของ Dead Eye เนี่ยมันจะมีเป็นการวาง cap ได้ 3 ตัวนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงการ์ดมันด้วย เพราะว่าถ้าเราเทียบจริงๆเราต้องเทียบที่เวลาใส่การ์ดด้วยนั่นเองนะครับ ในส่วนของการ์ดมันเนี่ย อันนี้เรารีวิวให้ฟังก่อนนะครับ passive แรกนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ Queen of Ice นะ นี่เลยนะครับ มันก็จะบอกว่าทุกครั้งที่ Absolute Zero เกิด trigger เนี่ย มันก็จะแปะซ้ำเมื่อมี unit ไม่ใช่ unit สิ เป็นมอนนะครับที่อยู่ในระยะของตัวละครที่ใส่การ์ดใบนี้นั่นเองนะครับ ก็แปลว่าตัวนี้จะเป็นการ combo กับตัวอื่นได้นั่นเอง แล้วก็เราสามารถเอาไปใส่การ์ดเราสามารถนำการ์ดตัวนี้ไปใส่ตัวอื่นได้นั่นเอง อันที่2นะครับคือ Full Power Assist นะ ตัวนี้ก็จะทำให้ trait Monarch เนี่ยดูจะเก่งกว่า Dead Eye นิดนึงนะครับ ก็คืออันนี้เดี๋ยวอธิบายให้เข้าใจกันก่อนนะครับ ในส่วนของ Passive อันนี้นะครับ มันจะ combo กับตัวนี้เนี่ยนี่ก็คือเราจะต้องพกลูเคียไปแล้วก็ไม่วางนะครับ เมื่อเราไม่วางลูเคียแต่เราเอาตัวลูเคียไปเนี่ย มันก็จะตีเป็นโคเนลอีเป็นเหมือน assist ตามมาตีเบิลนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยทำไมถึงว่าเอ้ยพี่ครับมันต่างมันแล้วมันดียังไงนะครับ ถ้าเป็น Monarch เนี่ยมันจะมีตรงนี้อยู่ที่มันบอกนะครับ มันจะเป็นการเพิ่มโบนัส damage ตามการอัปเกรดตัวละครนั้นๆนะครับ อย่างเราใช้เป็นไออูนโกเดี๋ยวเรามีคลิปให้ดูด้วยนะครับ เราใช้เป็นตัวละครอย่างไออูนโกที่มีอัปเกรดถึง 13 ขั้นนะครับ มันก็จะคูณ damage เป็น 14 นั่นเอง และเบิก 20% ก็เป็น 14.2 นะครับ แปลว่าถ้าลูเคีย Monarch นะครับ และมีการ์ดใบนี้ damage มันจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 68,000นะครับเดี๋ยวเราลองใส่ให้ดูนะปึ๊บเป็นลูเคีย Monarch นะครับใส่ให้ดู damage ของตัว Monarch จะอยู่ที่ 69,670 นั่นเองนะครับ ก็แปลว่าไอ assist เนี่ยยังไงก็แรงกว่านะครับขีดเส้นใต้ว่าจะต้องเล่นกันแบบ assist นั่นเอง ส่วนถ้าเป็น SI damage อยู่ที่ 13,430 นะครับ อันนี้ยังไม่ใส่การ์ดบอกกันว่าเราใส่ burst ไปด้วยนะครับ Damage มันจะอยู่ถ้าเราใส่สุดนะครับ อันนี้เรา test กันที่แบบใส่สุดนะก็คือ damage assist มันจะอยู่ประมาณ 700,000 กว่านะครับก็คือเอ้ยไม่ใช่700,000สิ400,000 กว่านะครับ ข้อเสียของการนำตัว Dead Eye ไป assist เนี่ยก็คือมันไม่มีโอกาสติดคีได้สำหรับในส่วนของ passive นี้ไม่รู้ว่าอนาคตจะปรับไหมแต่ตอนนี้ไม่มีนะครับ แปลว่าถ้าเราเน้นเล่นแค่ assist เท่านั้นนะครับ ใช้คำว่าเอาไปแค่ assist นะไม่ได้วางนะครับ ตัวละครอย่างไอควีนที่เป็น trait Monarch เนี่ยจะดีกว่านั่นเอง แต่ถ้าเราเทียบกันแบบวางนะครับ บอกเลยว่ายังไง Dead Eye ก็ดีกว่า เดี๋ยวเราไป test ให้ดูเลยนะครับ เพราะว่า เราคิดกันแบบง่ายๆนะ อย่างตัวละครอย่างไอควีนที่เป็น Monarch ใส่การ์ดใส่ Burp เนี่ยมันจะมีโอกาส damage จะอยู่ราวๆประมาณล้านกว่า2ล้านนะครับแต่ถ้าเป็น Dead Eye ที่วางได้ 3 ตัวละครบอกว่าใช้ Passive ที่เป็น Absolute Zero เพิ่ม damage ให้อีก 50% มีตี Nullify แรงขึ้นเนี่ยก็รู้สึกว่ายังไงก็เวอร์กว่าอยู่ดีนะครับอันนี้เดี๋ยว test ให้ดูเลยนะครับตรงนี้เราดูแค่ตัวเลขก็เวอร์แล้วนะครับนี่ สำหรับ Dead Eye ที่วางเป็น Burp ไม่วางสิใส่เป็น Burp มานะครับ Burp ที่บวก damage Water ได้ 3.2 อันนี้เสียดายไปนิดนึง แล้วก็มี damage เพิ่ม 20% นะครับ damage คริ29 นะอัตราคริ25 นะครับอันนี้เราน่าจะเป็น Burp ที่ดีที่สุดแล้วนี่ damage อัพตันอยู่ที่1.6 ล้านนั่นเองนะครับ Disable Wave ไปก่อนนี่นะครับนี่เห็นไหม1.6 ล้านนะครับเวลามันตีติดคริก็จะบวกคูณไปอีก2นะครับแล้วก็ถ้าเราวางหลายๆตัวเนี่ยมันก็จะเพิ่ม damage ได้อีกนะครับไม่ใช่ตัวนี้สิตัวนี้นะครับปึ๊บปึ๊บแบบนี้ถามว่า damage ต้นมันลดแบบนี้แรงขึ้นไหมก็แรงขึ้นนะครับเพราะว่าเราวาง3ตัวแต่ข้อเสียมันคือราคาแพงมากๆนะครับเพราะว่าอัปเกรดตันครั้งหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 213,000 นะครับก็รวมๆแล้วเราต้องอัพ3ตัวก็ 600,000 นะครับนี่มันจะมีข้อจำกัดก็คืออยู่ที่เรื่องราคาแต่ถ้าถามว่าเราไม่วางมันได้ไหมได้นะครับเราเล่นแค่ตัวเดียวก็ได้ที่บอกว่ามันไม่จำเป็นต้องมี Monarch ก็คือตรงนี้เลยนะครับ passive อันสุดท้ายมันเลยก็คือไอ้ Frozen Cancellation อะไรเนี่ย คือถ้าเรามี cap ตัวละครมันเพิ่มมันก็จะยิ่งแรงมากกว่านี้อีกแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่าแต่ส่วนตัวคิดว่าไม่นะครับเพราะแค่นี้ก็เวอร์พอแล้วนะ นี่การที่เรามันวางมันตัวเดียวมันก็จะเก่งเท่ากับ Monarch เลยนะครับ damage อาจจะหายไปนิดหน่อยแต่ว่ามันมีเรื่องของ damage กับอัตราคริมานั่นเองนะครับข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของที่เป็น Dead Eye เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ skill กดนะก็ Monarch ก็จะแรงกว่านิดนึงนะครับแต่ว่าเหมือน skill มันจะติดคริได้นะเพราะฉะนั้นก็สายคริก็ยังจะมี DPS ที่ดีกว่าอยู่ดีนะครับ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราลองแปะเป็น Monarch ให้ดูนะว่ามันแรงเท่าขนาดไหนนะครับนี่ปุ๊บเป็น King Buster มาแล้ว ปุ๊บอัพตันนะครับโป้งนี่2ล้านนะครับ อันนี้เราใส่ Burp มา damage คริก็จะเป็น 1.55 นะครับเห็นไหม ถามว่าเอ้ยพี่ครับเนี่ยเลข damage มันก็ดูเวอร์กว่าทำไมมันถึงเบากว่านะครับเราบอกแล้วนะว่ามันจะเบาก็ต่อเมื่อเราวางตัว Dead Eye แล้วอัพตันครบ3นะครับสรุปจริงๆแล้วก็อยู่ที่คนเลือกนะครับว่าเราจะเอา reroll ที่มันไม่จำเป็นนะครับใช้คำว่าไม่จำเป็นต้องสุ่มเป็น Monarch ไปสุ่มไหมนะครับเราสุ่มแค่ Dead Eye ก็พอหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ อยู่ที่จะเลือกเลยนะครับแต่ส่วนตัวถ้าเลือกได้เนี่ยก็จะเอา2ตัวเลยนะครับก็คือจะเป็นDead Eye ตัวหนึ่ง Monarch ตัวหนึ่งนะครับอย่างที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับเหลือแค่ไปเคลียร์ในส่วนของ ไม่ใช่ไปเคลียร์สิไปทำ stat ให้ดีกว่านี้นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้กันนะครับในส่วนของ assist เดี๋ยวพาไปดูก่อนนะครับว่า assist เนี่ยมันต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะถ้าเป็น Dead Eye เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 4-5 แสนราวๆนั้นนะครับข้อเสียคือมันไม่มีโอกาสที่จะติดคีได้แต่ถ้าเป็นร่าง Monarch เนี่ย damage ที่เทียบกับไออุนโกนะที่อัพได้13ขั้นนะครับเวลา assist เนี่ย ลูเคียมันจะตีประมาณล้านหนึ่งเลยนะครับมีแบบ damage เบิ้ลมาอีกล้านหนึ่งก็เลือกเอานะครับว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันนะ ส่วนตัวก็เก็บไว้ทั้ง2อย่างก็ดีนะครับหรือว่าจะถ้าเลือกได้อย่างเดียวก็คือจะเลือก Dead Eye นะครับอันนี้ส่วนตัวเลยนะเพราะว่าตอนนี้ปั้น stat Dead Eye มาแล้วนะครับอันนี้เสียดายที่เราลองลืมไม่ลองเทียบแต่ว่า Monarch ที่เราสุ่มมาก็แค่400กว่า roll นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ดวงใครโดนการันตีไปแล้วก็ ก่อนมาดูคลิปนี้ก็แนะนำนะครับว่า Dead Eye ก็พอแล้วนะครับอันนี้ตามความคิดเห็นส่วนตัวนะ ก็สรุปสั้นๆง่ายๆนะครับมันจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ Dead Eye มันก็จะมีข้อเสียก็คือ Assist เบานะครับแล้วก็จะมีราคาที่แพงนะครับแต่จริงๆแล้วมันวางตัวเดียวก็อยู่เหมือนกันนะส่วน Monarch ข้อดีก็คือ Assist แรงนะครับแล้วก็วางตัวเดียวก็น่าจะจบแต่ว่าข้อเสียคือมันอาจจะแปะ Absolute Zero ไม่ทันกับตัวอื่นนะครับถ้าเทียบกับ Dead Eye แล้วถ้าเทียบ DPS จริงๆเนี่ยก็คือห่างกันหลายเท่าเลยนะครับอันนี้เราไม่ได้อยากเอามาให้ถกเถียงกันเพราะว่าสุดท้ายมันคือแค่เกมเล่นกันสนุกๆแต่ถ้าใครจริงจังแนะนำใช้ Dead Eye เลยนะครับหา Dead Eye ไปก็จบเลยไม่จำเป็นต้องหา Monarch ก็ได้นั่นเองเอา reroll ไปโถมตัวอื่นนะครับแล้วก็ในอัปเดตเร็วๆนี้นะครับอัปเดตประมาณ 11.5 จะมีเป็นตัว Vanguard ที่เป็นอิจิโกะมาเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมลอง reroll กันนะครับส่วนตัวคิดว่าถ้าเป็นวิกฤตในช่วงนี้ก็คือ reroll มันจะฟาร์มได้น้อยลงหลังจากที่เค้กไปเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเก็บ reroll ไว้ไปสุ่มตัวอื่นน่าจะดีกว่าแล้วเอาลูเคียเป็น SR นั่นเองอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ใครที่สนใจ AFK นะครับว่าจะเป็นห้องกาลเวลาหรือว่าฟาร์มกล่องของขวัญนะครับตอนนี้เรารับอยู่นั่นเองนะครับรับยันการันตีลูเคียเลยนะทักเข้ามาที่ Fanpage Imfrom3times ได้เลยนะครับสำหรับนี้นะครับขอบคุณรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ